เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด เสี่ยวไปหยางพูดได้แล้ว ขายอะไรกันฉันก็ไม่ได้ขาดแคลนเงินส่วนนั้นสักหน่อยพี่สี่เจ้ากล่าวฉันมีลูกสาวสามคนพอโตขึ้นมาก็แต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาไม่ต้องเก็บเงินไว้แต่งงานและสร้างบ้าน ไม่มีลูกชายไม่ได้หรอกนะแก่ตัวไปใครจะเลี้ยงดูนายหลักเหล่าหวังสามกล่าว เลี้ยงดูตอนแก่อะไรกันแก่ตัวไปจะมีชีวิตได้อีกสักกี่ปีไม่ต้องให้ใครมาดูแลตอนแก่หรอกพี่สี่เจ้ากล่าวตอนที่อุหยาคลอดออกมาฉันก็คิดได้อย่างสมบูรณ์เลยจะลูกชายหรือลูกสาวก็เหมือนกันนั่นแหละ นายยอมแล้วภรรยานายจะยอมเหรอ เหล่าหวังสามได้ยินสะใภ้สี่เจ้าบอกว่าจะคลอดลูกอีกคนถ้ายังไม่ได้ลูกชายหล่อนก็จะคลอดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลูกชายถึงจะหยุด พี่สี่เจ้ากล่าวหล่อนอยากคลอดก็ให้หล่อนคลอดเอง เหล่าหวังสามหัวเราะร่าดูนายพูดเข้าไม่มีนายสักคนหล่อนจะท้องได้ยังไง พี่สี่เจ้าหัวเราะหึ่ๆออกมา ผู้ชายในชนบทเมื่ออยู่ด้วยกันก็จะพูดคุยกันแบบนี้แหละ พี่รองเจ้าและพี่สะใภ้รองเจ้าเริ่มทำเต้าหู้ให้พี่เจ้าสามแล้ว ตอนนี้พี่เจ้าสามเปิดโรงเต้าหู้แล้วภายในใจของพี่สะใภ้รองจึงรู้สึกอิจฉาอย่างมาก น้องสามเปิดโรงเต้าหู้แล้วนี่เพิ่งจะสองปีเองมั้งได้เงินเยอะขนาดนี้แล้วเหรอพี่สะใภ้รองเจ้ากล่าว ผิดแล้วพี่รองเจ้าตอบเงินที่สร้างโรงเต้าหู้ต้องคืนหลังฤดูใบไม้ร่วงปีหน้าที่ดินนี้ก็ต้องคืนเงินให้ครบภายในสองปีส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรให้จ่ายแล้ว พี่สะใภ้รองเจ้ากลับไม่ปล่อยวางต่อให้ยืมก็เป็นธุรกิจนะ คุณเองก็มีธุรกิจแล้วไม่ใช่เหรอพี่รองเจ้าถาม อีกฝ่ายมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ส่วนพวกเราทำงานให้ธุรกิจคนอื่นมันเหมือนกันซะที่ไหนพี่สะใภ้รองเจ้าไม่พอใจ น้องหกเจ้าเหวินเทามีชีวิตดีขึ้นแล้ว ตอนนี้ชีวิตของน้องสามก็ดีขึ้นอีกคนส่วนหล่อนล่ะจนถึงตอนนี้ทำได้แค่กินให้อิ่มท้องมีเสบียงอาหารแต่อย่างอื่นกลับไม่มีอะไรเลย คุณอยากทำธุรกิจอะไรพี่รองเจ้าฟังน้ำเสียงของภรรยาออก ฉันเป็นผู้หญิงจะทำอะไรได้บอกว่าอยากทำอะไรก็ต้องฟังความเห็นจากสามีในบ้านอยู่ดีพี่สะใภ้รองเจ้ามองพี่รองเจ้า พี่รองเจ้าส่ายหน้าพอเลยคุณไม่ต้องมามองผมผมไม่ได้มีความสามารถนั้น พี่สะใภ้รองเจ้าเริ่มโมโหแต่หล่อนก็จนปัญญาสามีเป็นคนซื่อสัตย์ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ตอนนี้เย่ชูชูกำลังเก็บผลไม้และผักส่วนหนึ่งมาตากแดดไว้ให้แห้งแม้ว่าในฤดูหนาวเจ้าเหวินเทาจะนำผักใบเขียวมาขายและในบ้านก็ไม่ได้ขาดแคลนผักใบเขียวแต่เย่ชูก็ยังตากผักแห้งไว้ส่วนหนึ่งไว้เปลี่ยนชนิดของผัก สามถึงสี่ วันครั้งไม่เพียงแต่เปลี่ยนรสชาติแต่ยังช่วยประหยัดได้นิดหน่อยด้วย นี่ก็คงเป็นเหมือนที่โจหมินพูดไว้ยิ่งมีเงินก็ยิ่งเสียดายจนไม่อยากใช้จ่ายจากรายได้ของเย่ชูแล้วเธอสามารถกินผักใบเขียวในฤดูหนาวได้แต่เธอกลับไม่ได้ทำแบบนั้น เสี่ยวไปหยางทำอะไรอยู่จ๊ะเย่ชูชูคุ้นชินกับการพูดคุยกับลูกขณะทำงาน แม่ จู่ๆเสี่ยวไปหยางก็เปล่งเสียงออกมา เย่ชูชูถึงกับตกใจจนรีบวางงานในมือโดยเร็วเธอหมุนตัวกลับไปมองลูกชายและพูดด้วยความแปลกใจว่าเสี่ยวไปหยางหนูพูดได้แล้วเหรอหนูเรียกแม่ได้แล้ว เสี่ยวไปหยางปรบมือหัวเราะชอบใจ เย่ชูย่อตัวลงมองหน้าลูกชายและพูดทดสอบเสี่ยวไปหยางพูดใหม่สิลูกแม่แม่แม่หลังจากนั้นเธอก็มองลูกชายอย่างรอคอย แม่เสี่ยวไปหยางเปล่งเสียงเรียกอย่างชัดเจน เย่ชูซึ้งใจจนน้ำตาเกือบไหลลงมาเธอเข้าไปอุ้มลูกชายพร้อมกับหอมแก้มเสี่ยวไปหยางเรียกแม่ได้แล้วเยี่ยมจริงๆเยี่ยมมากเลยมาลูกชายของแม่เรียกใหม่อีกทีสิจ๊ะแม่ แม่เสี่ยวไปหยางส่งเสียงเรียก ในเวลานี้ลิงน้อยก็กระโดดเข้ามาถูตัวเข้ากับรถเข็นเด็กเสี่ยวไปหยางเห็นลิงน้อยจึงส่งเสียงเรียกด้วยเสียงดังฟังชัดไฉ เย่ชูชูดีใจมากอีกครั้งเสี่ยวไปหยางเรียกใช้ใช้ได้แล้วเก่งมากจริงๆแม้จะเปล่งเสียงได้แค่พยางค์เดียวแต่นี่ก็ทำให้เธอที่เป็นแม่มีความสุขแล้ว เสี่ยวไปหยางเห็นแม่ของเขามีความสุขขนาดนี้เขาก็หัวเราะออกมาไม่หยุด มาจะเรียกพ่อสิลูกพ่อพ่อเย่ชูชูสอนเขา เสี่ยวไปหยางอ้าปากแต่กลับพูดว่าแม่ ลูกชายแม่ดีจริงๆมาลูกพูดใหม่อีกครั้งสิจ๊ะเย่ชูชูได้ฟังก็ถึงกับติดใจ เย่ชูชูสอนเสี่ยวไปหยางให้เรียกแม่และพ่อครั้งแล้วครั้งเล่าแรกเริ่มเสี่ยวไปหยางให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ภายหลังกลับหงุดหงิดแล้วเขาไม่อ้าปากพูดอีกแล้วเย่ชูชูจึงจนปัญญาทำได้เพียงแค่ให้เขาพูดคำอื่นน่าเสียดายที่เสี่ยวไปหยางไม่ได้พูดอะไรอีกแม้แต่แม่ก็ไม่เรียกแล้ว ตอนค่ำเจ้าเหวินเทากลับมาเย่ชูก็เล่าเรื่องที่ลูกชายเรียกนางว่าแม่ให้เขาฟังด้วยความตื่นเต้นจากนั้นก็พูดกับเสี่ยวไปหยางว่าเสี่ยวไปหยางเรียกแม่สิลูกแม่แม่ ผลลัพธ์ที่ได้เสี่ยวไปหยางกลับหันมองลูกลิงแล้วเปล่งเสียงเรียกไฉ เย่ชูชูถึงกับใบหน้าดำอึมครึมเด็กคนนี้ทำไมถึงไม่เล่นไปตามน้ำล่ะ เจ้าเหวินเทาที่กำลังรอฟังกลับหลุดหัวเราะดังลั่นเพราะความขบขันเขาอุ้มลูกชายแล้วยกขึ้นสูงสูงลูกชายของพ่อเก่งจริงๆพูดได้แล้วนะ เสี่ยวไปหยางชอบถูกอุ้มยกตัวขึ้นสูงสูงมากที่สุดจึงหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข มาลูกเรียกพ่อสิ เจ้าเหวินเทาพูดจบก็ไม่ได้คาดหวังอะไรคิดไม่ถึงเลยว่าเสี่ยวไปหยางจะไว้หน้าเขาจริงๆด้วยการพูดออกมาหนึ่งพยางค์ พ่อ เจ้าเหวินเทาตกตะลึงภรรยาเขาเรียกผมว่าพ่อได้แล้ว เย่ชูชูพยักหน้าด้วยความตื่นเต้นเช่นกันใช่ค่ะฉันได้ยินแล้วเสี่ยวไปหยางไหนเรียกใหม่สิลูก เสี่ยวไปหยางเห็นสายตาของพ่อแม่ก็รู้สึกกลัวหันหน้าหนีร้องแอ้แอ้ต่อต้านเขาอยากให้อุ้มขึ้นสูงสูงไม่อยากเรียกแล้วผู้ใหญ่สองคนนี้น่ารำคาญเกินไปแล้ว ก็ได้ได้ลูกไม่เรียกแล้วไม่เรียกแล้วพวกเราเล่นกันนะเจ้าเหวินเทาไม่ขยันขยอให้ลูกชายเรียกพ่อแล้วและยกตัวให้ลอยสูงขึ้นต่อ เสี่ยวไปอย่างพึงพอใจแล้วจึงหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขเขาหันไปมองลูกลิงที่กระโดดดึงๆอยู่ทางนั้นส่งเสียงเรียกไฉไฉไฉ เขาไม่ได้เรียกติดกันแต่เป็นการเรียกแบบเว้นช่องว่างแต่ละคำมีการหยุดเว้นไว้ครู่หนึ่งเจ้าเหวินเทาลองแก้ดูแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดี เย่ชูชูกล่าวเสี่ยวไปหยางยังไม่ครบหนึ่งขวบเลยพูดได้ก็ถือว่าเร็วมากแล้วฉันเคยถามคุณแม่ดูแล้วเด็กโดยปกติจะเริ่มออกเสียงพูดหลังจากครบหนึ่งขวบ งั้นรอให้ถึงวันเกิดของลูกชายก็ฉลองให้ดีๆสักหน่อยล้มหมูสักตัวไหมเจ้าเหวินเทาหันมาด้วยความตื่นเต้น เย่ชูยังถือว่าใจเย็นเด็กน้อยพูดได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากไม่ใช่เหรอล้มหมูเสียงดังเอิกเกริกเกินไปเอาไว้ล้มตอนฉลองปีใหม่ก็แล้วกัน งั้นวันเกิดครบหนึ่งขวบของลูกชายเราจะฉลองยังไงล่ะเจ้าเหวินเทาแอบเสียดาย เด็กเล็กจะฉลองวันเกิดไปทำไมถึงเวลานั้นฉันต้มบะหมี่ให้เขาสักหน่อยก็ได้แล้วเย่ชูชูปฏิเสธ ภรรยาทำแบบนี้ดูยากจนเกินไปแล้ว เด็กในเมืองเวลาฉลองวันเกิดทีไรก็มีเค้กวันเกิดกันทั้งนั้นเจ้าเหวินเทากล่าวลูกชายของพวกเราฉลองวันเกิดทั้งทีก็ต้องมีนะ แม่บอกแล้วว่าอย่าไปทำในเรื่องไม่มีประโยชน์พวกนั้นใช้ชีวิตให้ดีเย่ชูชูกล่าว ก่อนหน้านี้เธอเองก็คิดอยากจะจัดงานวันเกิดให้ลูกชายแต่คุณแม่เย่บอกนางผ่านโทรศัพท์ว่าเลี้ยงฉลองวันเกิดของเด็กเล็กนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วหากทำอะไรที่โดดเด่นให้พวกเขามากๆหลังจากนี้ไม่สามารถทำให้โดดเด่นได้อีกแล้วแบบนั้นคงไม่ดีแน่ เย่ชูชูจึงได้สติขึ้นมาจริงสินะคนเราอย่าทำตัวโดดเด่นถึงจะดี ถึงเวลานั้นไปรับคุณพ่อกับคุณแม่มานะคะส่วนฉันจะไปรับคุณพ่อของฉันมาพวกเราทำกับข้าวสักสามสี่อย่างกินบะหมี่นิดๆหน่อยๆก็ได้แล้วอย่าทำให้เอิกเกริกครึกโครมเลยค่ะเย่ชูชูกล่าว เจ้าเหวินเทาพยักหน้าก็ได้ผมจะฟังตามที่ภรรยาบอกลูกชายไม่ใช่ว่าพ่อไม่อยากจัดงานวันเกิดให้นะแม่ของลูกต่างหากล่ะที่ไม่จัดให้ เย่ชูชูพูดอย่างไม่สบอารมณ์จะไปไหนก็ไปเลยขยะมาพูดถึงฉันเสียเสียหายหายต่อหน้าลูกนะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ